ในข้อ 28 นะครับนะเขากำหนดพื้นที่ของสามเหลี่ยมแต่ละรูปมาให้นะครับ เดี๋ยวครูจะเอามาใส่ในรูปนะ สามเหลี่ยม GBA พื้นที่เท่ากับ 2 สามเหลี่ยมนี้นะครับ พื้นที่เท่ากับ 2 นะ สามเหลี่ยม GBC พื้นที่เท่ากับ 1 สามเหลี่ยม FDE FDE F น่าจะอยู่ตรงนี้ จุด F FDE เท่ากับ 8 FDC เท่ากับ 12 AEF เท่ากับ 16 นะครับเขาถามว่าFGA คืออันนี้นะครับ กับ FGC คืออันนี้ สองรูปนี้พื้นที่ต่างกันเท่าไหร่ นะงั้นครูสมมุติให้อันนี้พื้นที่เป็น x นะให้ FGA พื้นที่เป็น x FGC พื้นที่เป็น y แล้วกันนะครับ อันนี้พื้นที่เป็น x อันนี้พื้นที่เป็น y โอเค นั้น จากครั้งแรกนะครับ เด็กๆดูตรง รูปนี้เปรียบเทียบกันนะครับ ตรงนี้นะ เราจะได้ว่า x ส่วน y เท่ากับ2ส่วน1ทีนี้มันมายังไง อ่ะ ผมค่อยๆไล่ให้ดูช้าๆนะครับ ว่าที่มามาจากนี้นะครับ พื้นที่ของสามเหลี่ยมนี้ เทียบกับสามเหลี่ยมนี้ก่อน ก็จะต้องเท่ากับฐานของมันเทียบกันใช่ไหม สัดส่วนพื้นที่จะเท่ากับสัดส่วนความยาวฐาน นะ จะได้ว่าพื้นที่ของสามเหลี่ยม FAC เทียบกับฐานของ FAC นะ จะเท่ากับ พื้นที่ ของ CAB เทียบกับฐานของ CAB ก็เป็น x เทียบกับฐานของ FAC นะครับ ก็คือ FC จะเท่ากับพื้นที่ของ CAB ก็คือ 2 เทียบกับฐานของ CAB นะครับ ก็คือ BC หรือครูเอางี้ดีกว่า สัดส่วนเอาสัดส่วนพื้นที่เทียบกับความยาวฐานดีกว่า พื้นที่ FAC เทียบกับพื้นที่ของ CAB มันจะต้องใช้ฐานของมันมาเทียบกันนะครับ ฐานของ FBC เทียบกับฐานของ CAB ฐานของ FBC คืออะไร คือ FC ฐานของ CAB คืออะไร คือ CB ทีนี้ นี่เป็นการเอารูปข้างบนเทียบกับความยาวฐาน เทียบกับความยาวฐาน คราวนี้เอารูปข้างล่างเทียบกับความยาวฐาน รูปข้างล่าง ก็คือพื้นที่ของสามเหลี่ยม F อ๋อตัวนี้มันจุด G นี่หว่า จุด G ต้องเป็นจุด G จุด G จุด G นั่นก็ข้างล่างนะครับก็เป็นสามเหลี่ยม FGC เทียบกับพื้นที่ของสามเหลี่ยม BGC นะครับ เอาพื้นที่รูปนี้เทียบกันก็ต้องเท่ากับสัดส่วนความยาวฐานเทียบกัน ฐานของสามเหลี่ยม FGC เทียบกับฐานของสามเหลี่ยม BGC นะ สามเหลี่ยมรูปนี้ ฐานของมันก็คือด้าน FG สามเหลี่ยมBGC รูปนี้ ฐานของมันก็คือ GB เนี่ยค่าเดียวกันเลยนะครับในตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้สัดส่วนตรงนี้ต้องเท่ากันด้วย เพราะฉะนั้น พื้นที่ FAG ส่วนพื้นที่ GAB ต้องเท่ากับ พื้นที่ FGC เทียบกับพื้นที่ BGC นะพื้นที่ FAG ก็คือ x พื้นที่ GAB ก็คือ 2 พื้นที่ FGC ก็คือ y พื้นที่ BGC ก็คือ 1 ก็เลยจะได้ x เท่ากับ 2y พื้นที่ของ x จะเป็น 2 เท่าของพื้นที่ของ y เราได้มาเท่านี้ก่อนนะตอนนี้ x จะเป็น 2 เท่าของ y เก็บไว้ก่อน ถ้าเราไม่ต้องแสดงวิธีทำอะไรให้ใครดู คือไม่ต้องแสดงที่มาเนี่ย มาถึงเราก็ไล่เลยครับ ไล่เหมือนกับว่าเส้นพวกนี้เป็นตัวส่วนเลย เราก็จะได้ x ส่วน y เท่ากับ2ส่วน1ได้เลย เนี่ยมองเหมือนเส้นนี้เป็นตัวส่วน x ส่วน y เท่ากับ2ส่วน1นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องเขียนที่มาให้ดูเนี่ยปุ๊บนะเนี่ยเราก็ต้องไล่แบบนี้แหละครับ
ครับ
ให้เห็นก่อน นะครับ ต่อไปเนาะ คราวนี้ เราจะมาจับตรงนี้บ้างครับ 16 กับ 8นะ แล้วตรงนี้เป็น 12นะแล้วมันก็จะมาเทียบกับรูปนี้นะครับ งั้นรูปนี้ก็คือ x บวก y รูปสีเหลืองเนี่ยนะครับพื้นที่ก็คือ x บวก y นะครับ ก็ไล่ทำนองเดียวกันครับ ทำนองเดียวกันงั้นครูขอรวบรัดนิดนึงนะครับเพราะว่าที่มันจะหมดละนะเนี่ยไล่ถ้าจะแสดงที่มาก็ไล่แบบนี้ไล่ลักษณะเดียวกัน นะแต่ตอนนี้ เนี่ยขอไล่เป็น แบบมองเป็นตัวส่วนเลยนะครับ พื้นที่ช่องนี้คือ x บวก y มองตรงนี้เหมือนเป็นเครื่องหมายส่วนไปเลยนะครับ ก็จะได้ว่า x บวก y ส่วน 12จะเท่ากับ16ส่วน8นะ นั้น x บวก y เท่ากับ16ส่วน8คูณด้วย12จึงได้ x บวก y เป็น24จาก x เท่ากับ 2y แทนลงไป 2y บวก y เท่ากับ24 3y เท่ากับ24แสดงว่า y เป็น 8
Y เท่ากับ8ครับ แล้วว่า x เท่ากับ16ครับ
x เท่ากับ 2y ก็2คูณ8เป็น16
16ครับ
นี่หาผลต่างใช่ไหมครับหาผลต่าง เนี่ยสองรูปนี้มีพื้นที่ต่างกันเท่าไหร่ก็คือเอา x กับ y มาลบกัน
ได้เท่ากับ8ครับ
ผลต่างพื้นที่ เท่ากับ x ลบ y ก็16ลบ8ได้8คิดว่าถ้าต้องไล่ตรงนี้ แบบเดียวกันกับตรงนี้ไล่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับ